ในช่วงวันหยุดปีใหม่นี้หลายคนอาจจะถือโอกาสหยุดยาวกลับภูมิลำเนา หรือบางคนก็ใช้โอกาสนี้ไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวและคนที่รัก เช่นเดียวกับณเดชน์และญาญ่าที่ล่าสุดสาวญาญ่าเปลี่ยนจากไปทะเลมาอยู่ดอยซะแล้ว สัมผัสอากาศหนาวเย็นเจี๊ยบ แต่ในทริปนี้ได้พกหวานใจณเดชน์คูกิมิยะมาด้วย โดยในทริปขึ้นดอยของณเดชน์ญาญ่าทั้งสองคนก็ผันตัวมาเป็นสายแคมปิ้งทำอาหารปิ้งมาร์ชเมลโล่ทานกันอย่างอิ่มหนำ พร้อมกับภาพที่ทำเอาตายเกลี้ยงดอยเลย กับภาพจับมือกันท่ามกลางแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ซึ่งณเดชน์ก็ยังเข้ามาแซวว่าจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบรับปีใหม่ไม่แพ้ใครเลยนะคะคู่นี้น่ารักจริงๆจ้า